สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกๆท่านจะของบ้านสวนยินดีเนาะ อันมีหลายท่านถามว่าหมักแปม หรือว่ามะดันแดงตอนนี้อันขายยังไงนะคะ ก็จะขายไส้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นไส้อัน เนี่ย ความสูงของมันนะคะ ก็จะมีหลายไซส์นะคะ เนี่ย แต่ว่าขันเฮาส่งทางไกลนะคะ ตอนนี้อันอยู่สี่ต้น รวมส่งสองร้อยบาทนะคะ ต้นละยี่สิบห้าบาท แต่ว่าบวกค่าส่งเข้าไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพราะว่ามันก็ทั้งแพ็คเนี่ยทั้งน้ำหนักหลายเนาะ ความสูงของมันเราจะเลือกเอาความสูงที่บ่สูงปานใดนะคะ ที่มันเข้ากล่องขนาด บี เอส ได้นะคะ สูงประมาณแบบ บ่บ่เกินสี่สิบเซนน่ะนะจ๊ะบ่เกินสี่สิบเซนเนาะ ลำต้นมันนะจากถุงดำนะเออเพราะว่าคันสูงกว่านั้น เวลาส่งเขาต้องงอใบมันหลายนะคะ แบบนี้เขาจะงอเข้าไปนะ ย่านกิ่งมันหักนะคะ ถ้าแบบ ถ้าเขาทรงบ่ดีเนาะถ้ามีการกระทบกระทั่งมันก็สิหักเนาะ เขาก็เลยแบบจะเอาใส่ที่มันเตี้ยๆแน่นะคะ แต่ว่าก็จะเลือกต้นที่แข็งแรงให้ลูกค้าเด้อจ้าบ่ต้องห่วงว่าบ่แข็งแรงนะคะ เออมันค่อนข้างจะปลูกง่ายตายยากนะคะ แต่ว่าอันต้องการร่มเด้อบ่มักแดดแห้งปานใดนะ มักแดดอยู่หั้นบ่มักแดด แบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนะตอนระยะแรกมันต้องอันอยู่อยู่นำหมู่ประมาณนั้นนะมัก ห่มห่มไม้ใบบังแหน่จักหน่อยจังซี้นะคันมันต้นใหญ่แล้วก็สามารถอันอยู่ผู้เดียวได้ หมายถึงเราตัดต้นไม้ข้างๆออกได้จังซี้นะจ้ะมะแปมก็เป็นสินค้าขายดีของอันบ้านสวนยินดีนะคะ อันชื่อภาษากลางบางหม่องเขาเอิ้นว่ามะแปรม หรือว่า มะดันแดงนะคะ มะแปมก็เอิ้นนะคะ แล้วแต่บางพื้นที่ออกเสียงเนาะ อันผู้ใดบ่เคยเห็นลูกมันก็ลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อหรือว่าค้นหาอันแฮชแท็กมะมะแปมมะดันแดงก็ได้สิมีอันคลิปที่ทางเฮาเฮ็ดไว้อยู่หลายอยู่นะคะหมากสีแดงๆดอกรสชาติเปรี้ยวนะคะยอดอ่อนนี่ก็กินได้นะคะเพื่อนๆ กินได้เป็นแบบผัก กับแหนมเนืองกับแหนมคลุกกับยำแหนมเป็นจังซั่นนะคะ หรือว่าเอาไปใส่ต้มปลาต้มไก่ก็ได้นะคะ คือ ทุกทุกส่วนของต้นมันนี่กินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นดอกดอกก็เอามายำก็ได้นะคะ เอาไปใส่แกงใส่ต้มก็ได้ เอาไปต้มเฮ็ดน้ำสมุนไพรก็ได้นะคะ ผลก็กินได้ ผลก็เอาไปแปรรูปได้หลายอย่างนะคะบ่ว่าเป็นแยม เอาไปดอง เอาไปแช่อิ่ม เอาไปอันต้มเฮ็ดน้ำหมักแปม เอาไปต้มเฮ็ดน้ำไซเดอร์นะคะ เอาไปหมักเฮ็ดน้ำไซเดอร์นะคะ นั่นแหละนี่ก็เป็น มะแป่มมะดันแดงนะคะ เราจะ ก้มกล้องให้เพื่อนๆดูนิดนึงนี่นะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นอันที่เฮาเพาะไว้กำลังงามเลยค่ะกำลังแตกแบบใบอ่อนออกมาหลายๆจ้ะพุ่นนะ แตกยอดใหม่ๆคันลูกค้ามาเลือกเองหน้าสวนเนี่ยซื้อได้แบบ เลือกได้ตามใจชอบเลยจ้ะอยากได้ต้นใหญ่ปานใดก็ได้นะคะราคาซ้ำกันนะคะ นี่ค่ะ ยังขายอยู่เด้อเห็นเงียบๆไปบ่แม่นว่าบ่ได้ขายต้นไม้เด้อแต่ว่าช่วงนี้ติดภารกิจอัน ติดภารกิจดูแลคนไข้นะจ๊ะก็เลยแบบ ยากแหน่จักหน่อยนะคะแต่ว่าก็ขายอยู่ผู้ใดอยากได้มาเลือกหน้าสวนก็ทักมาทาง ไลน์ ก็ได้จ้ะทางแชทก็ได้นะคะอ่า หรือผู้ใดอยากเบิ่งวิดีโอแบบใดอยากให้ถ่ายมุมใดก็ทักมาก็ได้จ้ะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งทุกมุมเลยจ้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อมันสิยาวแล้วโอเคอยากได้จั่งใดก็ทักมานะจ๊ะนะจ๊ะ